องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยนายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้อนุมัติให้สำนักช่าง จัดเครื่องจักรกลพร้อมเจ้าหน้าที่สนับสนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เข้าปฏิบัติงานตามโครงการปรับปรุงผิวจราจรแบบ Over-Lay แอสฟัลท์คอนกรีตณบ้านม่วงเขียว หมู่ที่ 4 ตำบลร้องวัวแดง เชื่อมบ้านป่าตึงหมู่ที่ 7 ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ เพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรไปมาของประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว และในครั้งนี้ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ณัฐกฤตา พ่วงตรง ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้ด้วย
หลังจากที่ได้รับการประสานงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงนะคะ เกี่ยวกับปัญหาเส้นทางการจราจรนะคะ ที่บ้านม่วงเขียวหมู่ 4ของตำบลร้องวัวแดงนะคะ ในวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นำโดยท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรก็ได้นำเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาทำการซ่อมแซมถนนนะคะ และผิวการจราจร ในครั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ได้ทำการซ่อมแซมผิวถนนการจราจรให้กับพี่น้องประชาชน เป็นระยะทาง 636 เมตร เริ่มตั้งแต่บ้านม่วงเขียว หมู่ 4 ตำบลร้องวัวแดง เชื่อมต่อไปยังบ้านป่าตึงหมู่ 7 ตำบลห้วยทรายค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรงหรือสจ.ปูนนะคะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เขต 2 อำเภอสันกำแพง ขอเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ในตำบลร้องวัวแดงและตำบลห้วยทรายนะคะ ขอกราบขอบพระคุณท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญและก็ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน และได้ส่งเครื่องจักรมาช่วยดำเนินการซ่อมแซมผิวถนนให้ในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณท่านสจ.ณัฐกฤตา พ่วงตรงนะครับที่ วันนี้ได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบการดำเนินการ ในเรื่องของการก่อสร้างถนน แอสฟัลติกคอนกรีตซึ่งได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผมเองในฐานะของผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลฝ่ายปกครองและพี่น้องประชาชนต้องขอขอบคุณทางท่านนายกพิชัยเลิศพงศ์อดิศรที่ได้อนุมัติงบประมาณให้กับ บ้านม่วงเขียวหมู่ที่ 4 ตำบลร่องแดง ในครั้งนี้นะครับเนื่องจากเพราะว่าองค์การบริหารส่วนตำบลร่องแดงได้รับการแจ้งและการร้องขอจาก ผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องประชาชนในเรื่องของถนน เส้นทางสายบ้านม่วงเขียวนี้นะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อชำรุดทรุดโทรมเป็นไปตามกาลเวลาอันนั้นผมจึงได้ทำหนังสือเรียนไปหาท่านสจ.ปูนนะครับเพื่อขอให้ท่านสจ.ปูน ได้ดำเนินการต่อไปยังท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่คือท่านพิชัยเลิศพงศ์อดิศร เพื่อจะขอความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนมาถึงวันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแดงและพี่น้องประชาชน ในบ้านม่วงเขียวหมู่ที่ 4ได้รับการจัดสรรงบประมาณและได้ดำเนินการรับการดำเนินการในส่วนของการ ก่อสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีต มาในวันนี้และก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านสจ.ปูนและฝากคำขอบคุณไปถึงท่านนายก พิชัยเลิศพงศ์อดิศรด้วยนะครับขอบคุณครับ
ในนามของพี่น้องบ้านม่วงเขียวทุกคนก็ ขอถือโอกาสขอบคุณ ท่านสจ.ท่านนายก ที่ ได้ มาให้ สร้างงานถนนคอนกรีตแอดฟานที่ในหมู่บ้านเรา คือความเป็นมาของ ที่จะต้องทำถนนนี่ก็คือว่าพี่น้องประชาชนที่สัญจร ภายในตำบลในหมู่บ้านมีความเดือดร้อนเพราะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ กับผมก็จึงได้ทำเรื่อง เข้าหาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหลวงวัดแดงผ่านไปยังท่านสจ.ณัฐิกาพ่วงตรงถึงก็ขอขอบคุณนายกพิชัยเลิศพงศ์อนิสร ที่ได้อนุมัติโครงการถนนเส้นนี้ให้กับพี่น้องชาวบ้านม่วงเขียวทุกท่านทุกคนก็ถือโอกาสขอบคุณผ่านตรงนี้ครับขอบคุณครับ